สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ ซัมเมอร์ ยี่ห้อ Jodai นะครับ เป็น เอ ซี ดี ซี Hybrid นะครับ รุ่นผสมไฟนะครับของ Jodai ตัวนี้สเปค สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ สาม สามแรงนะครับ ดูดลึกที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ท่อน้ำออก หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ Jodai นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่จะไปดูดน้ำลึกนะครับ บ่อลึกๆนะครับ เกิน ร้อย เมตรขึ้นไปนะครับ แนะนำเป็นตัวนี้นะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ สามแรงนะครับ ไฮบริด นะครับ ในเซตนี้นะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นที่มีสายไฟแถมมาให้ด้วยนะครับ สายไฟแถมให้มากับเครื่อง สามสิบ เมตรนะครับ สามสิบ เมตรติดมากับปั๊มเลยนะครับ มาจากโรงงานนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ ตัว กล่องนะครับ อันนี้กล่องไฮบริดเป็น สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ รุ่นนี้ก็สามารถดูวัตต์ดูโวลต์ดูแอมป์ดูอะไรต่างๆได้เหมือนรุ่นที่เป็น ดี ซี ปกตินั่นแหละนะครับ ด้านใต้ด้านหน้าผังตัวนี้ก็จะมีบอกว่าต่อ ดี ซี ยังไงต่อ เอ ซี ดี ซี ยังไงนะครับ ถ้าเป็นตามสเปคนะครับ ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เขาจะให้ต่อที่ สิบสอง แผงอนุกรมกันนะครับ อืม โวลต์ ดี ซี นะครับ สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ถ้า เอ ซี ก็ไฟไฟบ้านเราปกติครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบจนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ประมาณนี้นะครับ ไฟบ้านปกติเลย เครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับแต่เครื่องปั่นไฟต้องเป็นระบบที่มันดีๆหน่อยนะครับ กล่อง control ตัวนี้กันน้ำกันแมลงนะครับ น้ำไม่เข้านะครับ ด้านตูดตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็จะมีสายไฟมาให้ เป็นเป็นสายที่ออกจากตัวกล่อง control เลยนะครับ จะเป็นสาย อันนี้จะเป็นสายปั๊มเขาจะ mark ให้อยู่นะครับ ยู วี ดับเบิลยู สายปั๊มนะครับ แล้วก็มีสายไฟ เอ ซี input นะครับ สามเส้น line neutral ground นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวปลั๊ก เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ บวกลบเข้านี่ ตั้งด้านตูดตรงนี้จะเป็น zinc ตัวใหญ่หนาๆเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ครับ ติดบอกว่า input ดี ซี ที่ เก้าสิบ โวลต์จนถึง ห้าร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ถ้าเป็นไฟ เอ ซี single phase นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือรับไฟที่ เก้าสิบ จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ ไฮบริดนะครับ รุ่นนี้ผสมไฟนะครับ ปึ๊บ สักครู่นะครับ ทีนี้สายที่ให้มาตัวนี้จะเป็นสายที่มาจากโรงงานนะครับ เป็นสาย สามคูณ สองจุดห้า ประมาณนี้ ทองแดงคือมาอย่างนี้เลยลูกค้าไม่ต้องไปบัดกรีแล้ว เว้นแต่ว่าลูกค้าจะลงลึกกว่านี้ ลงลึกกว่า สามสิบ เมตร ก็ไปซื้อสายไฟมาต่อเพิ่มนะครับ ทีนี้ดูที่ตัวปั๊มนะครับ ใบพัดมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ สิบแปด ใบพัดนะครับ รุ่นนี้ อันนี้คือตามสเปคเขาเลยนะครับ โมเดลจะเป็น สี่ พี เอส เอส เก้าจุดห้า ทับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขีด สองร้อยแปดสิบ ทับ สองพันสองร้อย นะครับ power อยู่ที่ สองพันสองร้อย วัตต์ หรือบ้านเราเรียกว่า สาม แรงนะครับ มอเตอร์ สาม แรงนะครับ เป็นท่อ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ max head อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร นะครับ กระแสอยู่ที่แปดแอมป์นะครับ max flow ปริมาณน้ำอยู่ที่ เก้าจุดห้า เก้าจุดห้า คิว ประมาณนี้นะครับ ใบพัดอยู่ที่สิบแปดใบนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตารางการได้น้ำของ Jodai นะครับโดยปกติก็ประมาณนี้แหละนะครับ ข้อ หนึ่งจุดห้า นะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมวัด ความยาวของตัวปั๊มให้ดูนะครับว่ามันยาวประมาณไหนนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะไปลงบ่อ ลงบ่อสี่นิ้วได้นะครับแต่สี่นิ้วต้องตรงๆหน่อยนะครับ ลงได้เป็นร้อยเมตรเลยนะครับ ตอนนี้ความยาวจากพื้นนะครับจากตัวมอเตอร์จนถึงปากบ่อตรงนี้อยู่ที่แปดสิบ แปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ แปดสิบเอ็ด หรือสามสิบสองนิ้วนะครับยาวที่สามสิบสองนิ้ว นะครับแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับ ถ้าเอาตรงนี้ด้วยจริงๆก็อยู่มาแปดสิบสองนั่นแหละตีกลมๆถ้าถึงหัวตรงนี้ครับแปดสิบเอ็ดนะครับแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับสเปคดูดหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ Jodai สองพันสองร้อย วัตต์นะครับไฮบริดผสมไฟ นะครับ จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นแผงสี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบนะครับแผงที่มันวัตต์เยอะๆลูกค้าก็ต่อแผงนี้น้อยลงนะครับแต่ถ้าเป็นสามร้อยสามสิบแนะนำที่สิบหรือสิบสองแผงขึ้นไป นะครับสามร้อยสามสิบนะครับที่เป็น poly หรือ mono ก็แล้วแต่นะครับสามร้อยสามสิบ สามร้อยสี่สิบนะครับอนุกรมที่สิบสองแผงนะครับ แล้วก็อนุกรมขอให้โวลต์ ดี ซี ไม่เกินห้าร้อยแปดสิบเดี๋ยวนะ ห้าร้อยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมจำไม่ ไม่เกินห้าร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ ดี ซี นะครับไม่เกินนี้นะครับ โอเค ลองดูครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดคลิปลิงก์ ข้อมูลสินค้าในเว็บไซต์ให้นะครับแล้วก็ลงใต้ลิงก์ คลิปนี้ให้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับผู้ที่จะไปดูดน้ำลึกๆนะครับ Jodai สามแรงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับอันนี้คือสเปคนะครับแต่เอาจริงๆถ้าลงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรก็แทบไม่ได้น้ำนั่นแหละนะครับ ลงประมาณสักร้อย เดี๋ยวนะ ลงประมาณสักร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบเมตรนี่ได้น้ำอยู่นะครับร้อยยี่สิบเมตรได้น้ำสี่คิวเลยนะครับถ้าลงที่หนึ่งร้อยสี่สิบเมตรได้น้ำ สองจุดเจ็ด คิว นะครับถ้าลง ออยู่ที่ ถ้าลงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเมตรได้น้ำอยู่คิวกว่าๆนะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ขอจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยในไปณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ